ได้เลยค่ะ อืม จ้ะ
อืม
อืม อืม
สองหยอดจ้า
ของหยอดคู่เลยจ้ะงามๆเลยเนาะ โอ้งามคักจ้ะยาย อยู่ใน ครึ้มนำเนาะแวงมหอยจ้ะ ยาย เย็นบ่ยาย
เย็นเย็น เล่นน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศร้อน ลงงมหอย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาเลาะหาหน่อไม้เด้อจ้ะน้ำโขงน้ำปลานี่แหละค่ะเราไปน้ำแถวตีนภูนี่แหละจ้ะ สิหมานบ่น้อมื้อนี้ มาเลาะเบิ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ไปลุ้นไปรับชมนำยายค่ะว่าสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้ถือโอกาสมาสำรวจป่านำเนาะจ้ะยาย แห้งคักค่ะ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อบ้านเรา เลาะไปเบิ่งค่ะ เผื่อได้หน่อไม้ ป๊าดงามๆเลยจ้ะยาย
จ้า
ขึ้น แหนงเนาะ
ผลยาวเลยจ้ะ
จ้ะ โอ้ สามเตาเลยจ้ะ ข้างในไปอีกพุ่น
นี่จ้ะ
หน้าแล้งก็จั่งซี้ล่ะเนาะยายเนาะ
จ้าหน่อไม้นาแรงจ้า
โอ้ งามๆเลย
ไปต่อจ้า จ้า
โอ้งามคักจ้ะยาย ยอดนี่
ง่ายเนาะ
ใหญ่ดีค่ะ แต่ว่าเสียที่อยู่ในแน่เนาะ อยู่ใน ครึ้มนำเนาะ ขึ้นมืดนำจ้ะโอ้งามงาม อ่อนๆเลย ป๊าด หยอดนี่ยาย
ยอดใหญ่แท้
อ่ะ ถนัดบ่
เดี๋ยว ใหญ่กินใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้
ขัดกันอีก
โอ้ ใหญ่ค่ะ
ยังแน่นอยู่เลยยายต้องต้องปาดทางนั้นเนาะ
แหงไหม ปาดไหมหยอดใหญ่แน่ก็ปาดยาก <laughs> ใหญ่ไรก็ปาดยาก
ได้เลยค่ะ โอ้
ใหญ่
แกง
ทะลุ
แกงใหญ่หนึ่งเลยได้นี่เนาะยายเนาะ หยอดเดียวแกงอิ่มเลยจ้ะ ไปเบิ่งอีกมีอยู่บ่
รอเบิ่ง
อืม หยอดหนึ่งยาย งามเนาะ เดี๋ยวยายเสาะก่อน
ใหญ่เลย หน่อไม้นาแรงหยอดใหญ่เด้อนี่
หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ อ่อนดีเนาะ
อืม
อืม โอ
โอ้หยอดให้ญ่
ใหญ่ดี งามนำจ้ะ อืม
สองหยอดจ้า
สองหยอดคู่เลยจ้ะ งามๆเลยเนาะ อืม งามเลย จ้ะ กอเดียวเนาะยายเนาะ
จ้ะ
สามยอด ปกไว้จ้ะยาย แวงงมหอยจ้ะ ยาย เย็นบ่ยาย
เย็นเย็น เล่นน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศร้อน ลงงมหอย งมหอยพี่น้องเอ้ยมางมหอยอากาศร้อน
งมหอยในฝั่งห้วยเนาะจ้ะ
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
น้ำเพิ่นบกแรงค่ะ ฝั่งห้วย มางมหลายคนอยู่จ้ะ ทางพู้นใกล้ใกล้พู้นก็มี มันก็แดดร้อนมันสวยเพิ่นก็กลับกันแหน่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ยายลองเบิ่ง เรามาสวยค่ะ
โอ้สิพอได้กินอยู่อ่ะ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปหาหน่อไม้แล้วก็แวะมาเนาะจ้ะ
หาหน่อไม้เห็นเพิ่นงมหอยก็เลยมาแวะงมนำเพิ่น
เห็นเพิ่นพากันงมก็เลยลอง
<laughs> มาลองเบิ่งนำเพิ่น
จอดรถงมนำเพิ่นเบิ่งค่ะ แต่ว่าเราก็มาสวยแล้วค่ะ เพิ่นทยอยกลับกัน
เด้อมาเล่นน้ำหน้าร้อน จ้ามื้อนี้มาหาหน่อไม้ไผ่ป่างมหอยเลี้ยงน้องก็หมานอยู่เด้อจ้ะได้หลายอยู่แล้วแลงแล้วง่ายจ้า
หมานอยู่เนาะจ้ะยาย
จ้ะ
ก็มา ไปหาหน่อไม้แล้วก็มาแวะงมนำเพิ่นเนาะ
จ้ะ
หมานอยู่จ้ะ เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นว่า เอาไป
ผัดจ้า
ผัด ใส่ใบกะเพราบ่
ใส่ใบกะเพราแซ่บๆจ้าหอมๆ
พอดีแล้วแลงได้สองอย่าง <laughs> ทั้งหอยทั้งหน่อไม้จ้ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
งมในห้วยเนาะจ้ะ
จ้ะ
บ้านเรานี่ล่ะค่ะ น้ำเพิ่นล้นแรง ก็สิเกาะอยู่แถวแถว ขอบขอบเลาะฝั่งเนาะค่ะ ไปกลับเรายาย